สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์สนทนากับพระเจ้า ในตอนนี้เราจะพูดถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์มี นั่นคือเสรีภาพในการเลือก ทุกสิ่งในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเกิดจาก การเลือกของเราเอง และสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ เรามีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิต ผ่านการเลือกที่เราทำในปัจจุบันค่ะ อันดับแรกก็คือเสรีภาพในการเลือกคืออะไร ในหนังสือสนทนากับพระเจ้าได้อธิบายว่า พระเจ้ามอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้มนุษย์ นั่นคือเสรีภาพในการเลือก การเลือกไม่ได้หมายถึง เพียงแค่การตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ เช่นการเลือกอาชีพหรือคู่ครอง แต่หมายถึงการเลือกทุกๆอย่างในชีวิต ตั้งแต่ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราในแต่ละวันค่ะ 2. พลังของการเลือก ทุกการเลือกของเราส่งผลต่อชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นการเลือกความคิด ถ้าเราเลือกความคิดบวก เราก็จะสร้างพลังที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา การเลือกคำพูด คำพูดที่เราใช้สามารถสร้างหรือทำลายความสัมพันธ์ได้ การเลือกการกระทำ การกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมายจะนำเราไปสู่ชีวิตที่เราต้องการ ทุกครั้งที่คุณเลือก คุณกำลังสร้างอนาคตของตัวเองค่ะ 3. วิธีใช้เสรีภาพในการเลือกให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณสามารถเริ่มต้นใช้เสรีภาพในการเลือกเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้ด้วยขั้นตอนเหล่านี้ ขั้นตอนที่ 1 ตระหนักรู้ว่าคุณมีทางเลือกเสมอ เมื่อเจอปัญหาลองถามตัวเองว่า ฉันมีทางเลือกอะไรในสถานการณ์นี้ ฉันจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองได้อย่างไร ขั้นตอนที่ 2 เลือกด้วยความตั้งใจ ก่อนตัดสินใจลองตั้งคำถามว่า การเลือกนี้สอดคล้องกับเป้าหมายหรือค่านิยมของฉันหรือไม่ ขั้นตอนที่ 3 รับผิดชอบต่อการเลือกของคุณ เมื่อคุณเลือกแล้วจงรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร เพราะทุกการเลือกคือการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 4 เลือกใหม่ได้เสมอ ถ้าการเลือกครั้งก่อนนำคุณไปในทางที่ไม่ต้องการ จงจำไว้ว่าคุณสามารถเลือกใหม่ได้เสมอ กิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือการเขียนการเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน วันนี้โค้ชอยากจะให้คุณลองเขียนสิ่งนี้ลงในสมุดบันทึก 1. การเลือกที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำในชีวิตคืออะไร 2. การเลือกใหม่ที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้คืออะไร การเขียนจะช่วยให้คุณมองเห็นพลังของการเลือกและเตือนให้คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ข้อคิดส่งท้ายสำหรับวันนี้นะคะก็คือเสรีภาพในการเลือกคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เรามีอย่ากลัวที่จะเลือก และจงเชื่อมั่นว่าทุกการเลือกของคุณคือก้าวสำคัญในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการค่ะ ในตอนต่อไปโค้ชจะพูดถึงการใช้กฎแรงดึงดูด และวิธีดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต อย่าลืมกดติดตามและก็เปิดแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่ช่วยสร้างพลังบวกในชีวิตคุณ ถ้าคุณได้ลองฝึก ใช้เสรีภาพในการเลือกแล้ว รู้สึกอย่างไรมาแบ่งปันประสบการณ์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ